รีวิว สี่ประตู XLT โฉมใหม่ เกียร์ออโต้ สิบ สปีด
โปรดกล่าวคำสั่ง
ตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา
คุณกล่าว ยี่สิบสอง หรือไม่
ใช่ ใช่
ตั้งอุณหภูมิเป็น
อืม
ยี่สิบสอง
เขาจะตั้งอุณหภูมิแอร์ให้ได้นะครับ
อืม
ก็เป็นพวกเกี่ยวกับเครื่องเสียง แต่นี้มันจะมีตั้งแต่รุ่น limited ขึ้นไปหมดเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุนะครับ
โปรดกล่าวคำสั่ง
เก้าสิบห้าจุดห้า
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม
จะยังไม่มี Navigator ให้นะครับ ที่ผมรบกวนถามโทรศัพท์ลูกค้าปกติใช้เป็นระบบอะไรครับ
ไม่ใช้ iPhone
iPhone ใช่ไหมอ่ะ คุณจะเห็นว่ามันไม่มีระบบนำทางใช่ไหม แต่ว่า iPhone อ่ะตอนนี้เขาปลดแอปพลิเคชันให้สามารถเอามาใช้กับรุ่นที่เป็น Sync สามได้แล้วครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ขออนุญาตนะครับ คือเราสามารถซื้อรถที่ไม่ไม่มีเนแต่มีเนได้นะฮะ แล้วก็มาเปิด Apple CarPlay ได้เลยนะฮะ เรียบร้อยครับนะฮะ พอมันเข้า Apple CarPlay ปุ๊บเนี่ย เราก็กด Map ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของแผนที่ที่เป็นตัว Apple Map ได้เลยทันทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ กล้องมองหลังซูมได้นะครับ ใกล้ไกลได้
นะ
แล้วก็เขาจะมีขีดกะระยะพร้อมทิศทางนะครับ ตรงนี้มีให้หมดเลยเนี่ยมันเป็นเอ้ย
อ๋อครับ
ตัวเก่าเป็นโซ่ ตัวนี้เป็นสายพาน
ฮะ
เสียงมันจะเงียบกว่านะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็อ่ะตัวที่เราขับเรื่อยๆเนี่ยเกียร์เขาจะเปลี่ยนเป็นสิบ speed เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการตามเร่งปุ๊บเรากดปุ๊บ เกียร์เขาจะโดดเป็นหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าให้เลย
อ๋อฮะ
นะครับ นี่ขนาดเร่งสุดนะ ให้ลองฟังเสียงเครื่องดู
อ๋อครับ
มันก็ไม่ได้ดังนะครับเมื่อเทียบกับตัวเครื่องที่เป็นโซ่นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบความประหยัดตัวนี้จะประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าตัวเดิมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเดิมมันอยู่ สิบสามจุดสาม ตัวนี้มันทำได้ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
นะฮะ อันนี้คือตาม Eco Sticker นะ แต่ในความเป็นจริงลูกค้าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับนะฮะ
ฮะ มีมีตัวไหนถามพี่นะดิลูก
ฝั่งขวาฝั่งซ้ายสามารถแยกอุณหภูมิแตกต่างกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดนะครับเนี่ยฮะมันก็จะแยกอุณหภูมิแตกต่างกันได้นะครับ ระบบไฟหน้าอัตโนมัติตัวนี้มีให้ครับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีให้หมดนะครับ ถ้าเทียบกับ XLT นะครับ ราคาที่เขา diff กันเนี่ยก็ต้องบอกว่าประมาณแสนเศษๆนะฮะถามว่าอะไรได้ที่บ้างคือหนึ่งเรื่องเครื่องยนต์กับความประหยัดที่ต่างกันชุดเกียร์ใหม่นะครับ จากเดิม หก speed ก็เป็น สิบ speed นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายนอกล้อจากเดิม สิบหก ก็เป็น สิบแปด นิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้นแต่ว่าดียังไงโอเคเวลาเปลี่ยนยางจะแพงขึ้นนิดนึง แต่ว่ามันจะเกาะถนนดีขึ้นกว่าเดิมในการใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ความเงียบห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ Sync สามตัวนี้ที่ได้ เพราะถ้า XLT ยังเป็น Sync หนึ่งอยู่ Sync หนึ่งที่เป็นแบบจอธรรมดาเล็กๆนะครับ แล้วก็ได้พวกกล้องมองหลัง smart key push start พวกนี้ครับจะได้มาหมดเลยในรุ่นนี้นะฮะ รวมถึงระบบกันขโมยที่เป็นเซ็นเซอร์ตัวจับการเคลื่อนไหวด้วย
อ๋อฮะ
นะครับเกิดบางทีเรามีกระเป๋าตังค์โน้ตบุ๊กทิ้งไว้ในรถเราไปทำธุระล็อกรถไว้ ใครที่ทุบกระจกเข้ามาเนี่ยมันจะร้องเลยนะครับ หรือใครที่มาเขย่ารถเราเนี่ยมันร้อง แต่ถ้าเป็นรุ่น XLT จะไม่มีระบบพวกนี้นะครับ มันเรียกว่าเจ้าของรถก็จะอุ่นใจเรื่องของการสูญหายรถตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเอ้ยไม่ใช่ง่ายขึ้นหมายถึงว่าสบายใจขึ้นเพราะรถรุ่นนี้ก็จะหายได้ยากขึ้นกว่าเดิม
อืม อ๋อฮะ
นะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยที่เพิ่มอย่างพวก traction control นะครับ ที่มีมากกว่า XLT ระบบ traction control กับระบบ อี เอส พี คืออะไร สมมุติเราหักหลบอะไรบนท้องถนนนะครับ ถ้าเราเคยเห็นตามคลิปแบบวันที่รถที่หักแล้วเสียหลัก มันก็จะสะบัดไปสะบัดมาก่อนจะพุ่งชนข้างทาง
เออ
ตัวนี้จะไม่เป็นเพราะว่าจะมีระบบป้องกันตัวนั้นไว้ให้นะครับ เรียกว่าเผื่อรถกระบะเราหักหลบอะไรกระทันหันเนี่ยมันก็จะอุ่นใจมากขึ้นนะครับ
ขับไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรเพราะ
เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ลูกค้าลอง feeling ดูก่อนนะฮะ
อ๋อ
มาแล้วต้องลองครับ มีแต่ลูกค้าเข้าคิวอยากลองเครื่องยนต์กับเกียร์ชุดใหม่ครับนี่นะครับ
ผม ง่าย
ลองดูเราได้รู้ว่า feeling เป็นยังไงนะครับ ตัวป้องกันการพลิกคว่ำนะครับ
ๆอืม
แล้วก็ลดความเสี่ยงเวลาเรามีการพ่วงเทรลเลอร์ หรือพ่วงเรือพ่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะลดความเสี่ยงลดเรื่องการเสียหลักของรถ เวลาพ่วงข้างหลังมันส่ายหนักๆนะครับ ก็จะมีติดตั้งไว้ให้หมดเลย
พอมันเล่นเจ็ตสกีกันอยู่ไงต้องพ่วง
<laughs> ตัว
เวลาลงแม่น้ำ
ตัวนี้มีครับ เรามีระบบป้องกันเวลาเราพ่วงเดินทางตัวนั้นนะครับ มันจะลดอาการส่ายของด้านหลังได้นะฮะ ป้องกันล้อหมุนฟรีลื่นไถลพวกนี้มีให้หมดนะครับ มีช่วยออกตัวบนทางชันไม่ถอยหลังด้วย
อืม
นะครับตัวนี้มีให้ เรียกว่าถ้าถ้าเทียบกับ Wildtrak นี่คือเกือบเกือบเท่าแล้วครับ ต่างกันที่การตกแต่งอย่างเดียวจริงๆนะฮะ
อ๋อ
และแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเนี่ย แรงบิดเท่ากับมิตซูเครื่อง สองพันสี่ นะครับ ไททันเครื่อง สองพันสี่ นี่ก็แรงบิดเท่านี้เลย แล้วก็แรงบิดมากกว่าของ อ่า รีโว รีโวจะแรงบิดแค่ สี่ร้อย
อืมฮึ
ตัวนี้ สี่ร้อย นิวตัน สี่ร้อยยี่สิบ ก็สามารถบรรทุกฉุดลากอะไรได้ดีขึ้นนะครับ
แม่ลองไปดูสีไหมล่ะให้พี่เขาพาไปดูอะข้างล่างให้รู้
ครับ
แล้วอธิบายเรื่องเปลี่ยนเกียร์ปรับเกียร์อะไรไหมอะคะพี่เป้
อ๋อ นะครับ
ที่มันจะมีตัวบวก
ตัวเกียร์ตัวนี้มันมีสปอร์ตครับเล่นได้หรือว่าเราเลือกจำกัดเกียร์ได้ เช่น เวลาเราไม่ต้องการให้มันขับเกินเกียร์หก เราก็เลือกตำแหน่งเกียร์ตรงหัวเกียร์ครับ เวลาเราเข้าเกียร์ D เดี๋ยวอย่าเบรกให้สุดนะครับ
อ๋ออย่าเบรกให้สุดใช่ไหมครับ
อ่ะอย่าเบรกให้สุดผมนิดนึงเปล่าครับ ผมจะลองเข้าเกียร์ D ให้ดูนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ผมสามารถเลือกจำกัดเกียร์ได้ เช่นถ้าผมเข้าเข้าแค่เลข
อืม
เห็นนะ เข้าแค่เลขหกเนี่ย เกียร์จะเข้าไม่เกินหกเกียร์ ถ้าเข้าสี่ก็จะเข้าไม่เกินสี่เกียร์
อ๋อฮะ อืม
มันจะวนอยู่แค่นี้ แล้วแต่เราเลือก เช่นบางทีเราลงทางชัน หรือเราต้องการจำกัดความเร็วเวลาตัวพ่วงอะไรพวกนี้ครับ มันจะทำให้เกียร์เข้าวนอยู่แค่นั้น
อ๋อครับ
นะฮะ ดังนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าใช้การได้หลากหลาย เกียร์ตัวนี้เป็นลูกเดียวกับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ตัวเดียวกับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัวเดียวกับ
ครับ
แรพเตอร์ ด้วยนะครับ แต่ว่าจะปรับการตอบสนองในรถแต่ละรุ่นของ ฟอร์ด ให้แตกต่างกันออกไปในเรื่องอัตราทดนะฮะ
อ๋อครับ
โอเคไหมครับ
อืม